Two Madames The Serie ตอน สอนให้รู้จักใช้เงิน ณ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง มีครอบครัวสุขสันต์พ่ออิน แม่แอน น้องเกรซ และน้องกาย ในห้างที่เต็มไปด้วยเรื่องวุ่นๆและความอบอุ่นหัวใจ โอ้ป๊าป๊าดูนั่นดิ อันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้ก็ร้าน ร้านนี้ก็ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มามาเตอร์ลุกว่าทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
นั่นไงโรคแพ้ป้ายแดงป้ายเซลล์อย่างเงี้ยแหละเรื่องผู้หญิงงั้นเธอเดินเดินเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวพาลูกไปเดินเดินที่อื่นก่อนแป๊บหนึ่ง
นะ เออเออเออดีดีดีเดี๋ยวเจอกันนะ ฮะ
<laughs> มาแป๊บเผลอแป๊บเดียวอุ้ย
หล่นเลยดูสิเออ
เผลอเผลอแป๊บเดียวนี่เต็มตะกร้าล้นตะกร้าอย่างนี้เลยครับมันจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอ้ก็นานๆทีแค่นี้แค่เบาๆเองส่งตะกร้าเองเนี่ย
เบาเบาอ่ะป้าเห็นแล้วป้าก็ตัวเบาแล้วไงอย่างนี้
เออ
วิญญาณจะร่องรอยอะไรอย่างนี้
เออเดี๋ยวไปจัดตะกร้าสามกัน
โอ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะกายช่วยถือช่วยถือก่อนอ่าโอเค
ป๊าป๊า
อะไรลูก
ดูสิของเล่น ของเล่นลดราคาคนมุ่งเพียบเลยอ่ะ
โอ้ย
ส่วนหนูก็จะเอาบาร์บี้ตรงนั้นเห็นไหมมันลดราคาอยู่ไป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 หนูอยากได้จริงๆ
มาม่าเอาตะกร้ายังช้อปปิ้งไม่เสร็จเลยนะ
ไป
ต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
ของเล่ น
อ๋อเดี๋ยวก่อนทุกคนเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดทุกคนฟังป๊าป๊าก่อนนะทำไมป๊าป๊าจะต้องซื้อของอะไรให้มันเยอะขนาดนี้ด้วยเนี่ยฮะบอกมาสิทำไม
ถ้าป๊าถ้าป๊าป๊าซื้อให้หนูจะเป็นเด็กดีสี่วันแล้วนะ
โอ้โหตั้งสี่วันเลยเหรออาทิตย์หนึ่งมีตั้งเจ็ดเลยแล้วยังไงฮะ
หนูอยากได้จริงๆเลยเพราะว่าอยู่บ้านนะหนูก็คิดเรื่องแฟชั่นนะถ้าเกิดหนูได้ไปหนูต้องไอเดียมันเจิดแน่นอนเลย
โอ้โหแล้วมันเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยฮะมันลดแล้วมันเท่าไหร่อะคะ
อืม ตรงนู้นมันเลยแล้วมันเหลือพันห้าร้อยซื้อชุดหนึ่งได้ตั้งห้าชุดเลยนะ
โอ้โหหนึ่งแถมห้าเลยครับโอ้โหมันจะเยอะไปไหมเนี่ยโอ้ย
ของมาม่าก็ยังเดินไม่ทั่วเลยนะซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
ไปเอาไปเอาบาร์บี้
โอ้ โอ้ย
ไปเอาของเล่นไปเอาบาร์บี้
เอาอันนี้มาม่าจะอยู่ตรงนี้ก่อนอ่ะพอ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 ก่อนพอก่อน คนเป็นแม่อย่างเรานะเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ต้อง เสียสละ ละกัน
สวยไหมคะคุณแม่ ป้าสวยมากค่ะคุณแม่
มาม่าเอาของออกทั้งหมด สองชิ้นละกันค่ะ
โอ้ยนึกว่าจะเอาออกเยอะกว่านี้อ่ะ
นี่เยอะแล้วใช่ไหมเอาของออกแล้วใช่ไหม
หุยก็ของมันต้องกินต้องใช้ทั้งนั้นนี่ปาแล้วยิ่งอีลิปสติกแท่งเนี้ยแบบปารู้ไหมว่ามันเป็นแบบว่า new collection เป็น limited edition เลยนะ สีนี้สีมาใหม่ใครๆก็ห้ามพลาดเลยอ่ะให้คิดจะเอาออกมาก็ปวดใจแย่
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าป๊าป๊าพกเงินมาแค่ห้าพันบาทเองนะ
มาเที่ยวทั้งทีเอาเงินมา ห้าพัน บาทป๊าป๊ารู้ไหมว่าของของมาม่าอย่างเดียวก็เกินครึ่งที่ป๊าป๊าเอาตังค์มาแล้ว
มามาถ้านั้นมามาเอาของออกครึ่งหนึ่งแล้วกัน ส่วนเจ๊ก็เอาตุ๊กตาบาร์บี้ ครึ่งหนึ่งแล้วกัน ฮะ ถ้าเหลือครึ่งหนึ่งอะเจ๊เอาตุ๊กตาบาร์บี้ห้าร้อยบาทก็พอแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวก่อนฟังก่อนนะป๊าป๊ารู้แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นสักวันแต่ว่าเราลองคิดดูกันสักนิดนึงก่อนนะของเนี่ยที่เขาลดราคามันก็แปลว่ามันใกล้หมดอายุแล้วแล้วถ้าเราซื้อไปนะแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะมันก็จะเปลืองทั้งเงินของก็ไม่ได้ใช้ก็เปลืองของอีกใช่ไหมคะ
อืมเอามาม่าขอโทษก็ได้เดี๋ยวมาม่าไปเลือกของออกนะแต่ว่ายังไงอะลิปสติกแท่งนี้มาม่าก็ต้องได้กลับบ้าน
อ่ะในเมื่อทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายแล้วเนี่ยนะเราก็ไปขี้กันเถอะเอ้ยไม่ใช่ หมายถึงว่าคลี่คลายแล้วเราก็ไปจ่ายเงินกันดีไหม
อืมอืม
อ่าอ่าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วกายไม่เอาของเล่นแล้วเหรอครับ
ไม่เอาแล้ว
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูรีบกลับไปดู จูเนียร์เรนเจอร์อะ
อ๋อเอาแล้วเกสไม่เอาบาร์บี้แล้วเหรอเอาสักแขนนึงไหมฮะเอาไปเล่น
เออ
ไม่เอา
ฮะ
ถ้างั้นหนูไม่รบกวนเงินเก็บปามาแล้วดีกว่าเพราะว่าหนูอะ
อืม
ไปขโมยเงินเก็บของป้ามามาเรียบร้อยแล้วตอนป้ามาหลับ
เอ้า เฮ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
โอ้ยไม่จริง
อ๋อไม่จริงเหรอ
แล้วมันคือเอาเงินมาจากไหนกันเนี่ย
เงินเก็บหนูเองหนูเก็บเงินเอง
อืมโอเคอ่ะไปจ่ายตังค์ดีกว่า อ่ะจ่ายตังค์จ่ายตังค์เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านกลับช่องกันสักทีหิวข้าวนะ
ใช่ใช่ต่อคิวต่อคิว
เอา
อะไรปะ
เอา
อะไร
เอา
อะไร
กระเป๋าตังค์ป้าหายอะเงินหายค่ะ
นี่อย่ามามั่วนิ่มอะไรตรงนี้ฮะ
หรือว่ามันจะตกไปตอนที่แบบป้าไปเข้าห้องน้ำแล้วมันตกไปกับกระดาษทิชชู่ค่ะ
โอ้โหเลยป๊าป๊าเนี่ยทำไมสระผ้าอย่างนี้เนี่ย
โอ้ ย ไม่เป็นไร หนูมีเงินเก็บของหนูอยู่ อ่ะให้มาม่าไปจ่ายก็ได้หนูไม่เอาบาร์บี้แล้ว
โอ
โอ้ย้น่ารักจังเลยลูกสาวแม่อ่ะหนูไม่เอาของบาร์บี้แบบเนี้ยมาม่าก็ไม่เอาลิปสติกด้วยก็ได้
ยน่ารักจังเลยค่ะ อ่ะ อืมทุกคนน่ารักอย่างนี้ค่ะ
เอาแค่เอาแค่ของที่จำเป็นอย่างเดียวก็พอแชมพูสองอย่างเอาป๊าป๊าเอาตะกร้าไปคืนดิ
เออดีแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้จักประหยัดอดออมนะคะอีกหน่อยเราก็จะได้มีกินมีใช้ไม่ต้องอดนะคะรู้ไหมเราได้ไม่มีของจำเป็นใช้ตลอดเวลานะคะดีอย่างนี้ดีจังเลยค่ะนะงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมามาจ่ายตังค์ก่อน
ได้ค่ะมาเลยค่ะอืม อ่าจ่ายตังค์เสร็จแล้วเนาะอืม
อืม
เนี่ยทุกคนวันนี้ป๊าป๊าบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเงินเนี่ยมีคุณค่าต้องรู้จักใช้นะคะ รู้จักเก็บให้เป็นรู้จักหาแล้วก็ต่อให้มันงอกเงย
อืม
เพราะถ้าเรามีความเดือดร้อนวันไหนเนี่ยเงินเก็บเราเนี่ยแหละค่ะจะช่วยให้เราไม่เดือดร้อนในวันข้างหน้าดีไหมคะไปกลับบ้านค่ะ
ดี ป้า
แต่
อะไรคะ
ฮะ
ต้องคืนเงินหนูด้วยนะ
โอ้ยยายหมวยเออเดี๋ยวคืนให้ไปไปไป
โอ้ ย อืม
โอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปไป ที่จริงแล้วอ่ะไม่ใช่หายเลยหรอกแกล้งไม่เอามา
การรู้จักประมาณและประหยัดก็เป็นสิ่งสำคัญมากมายเลยนะคะ นอกจากจะทำให้มีเงินเก็บอย่างน้องเกรซแล้ว ยังทำให้มีสติระลึกได้ ไม่ลืมของอย่างพ่ออินอีกด้วย ต่อไปจะมีเรื่องวุ่นๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามได้ใน Two Madames The Series นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย